ครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องนะครับชาวไร่ชาวสวนชาวเกษตรกรทุกท่านนะฮะแล้วก็ พี่น้องที่เลี้ยงเอ่อเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับหรือว่า เลี้ยงไก่นะครับใช้ในฟาร์มนะครับ หรือว่าพี่น้องที่ ทำปุ๋ยทำปุ๋ยขายนะครับ อ่าครับตัวนี้เราก็มีคูโบต้านะครับ แอล วัน หนึ่งแปดศูนย์สอง ดี ที นะครับตัวนี้จะเป็น โฟร์ wheel นะครับ สิบแปดศูนย์สอง ดี ที ตัวนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับ เอ่อเครื่องยนต์สามสูบนะครับ จะเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ นะครับตัวนี้ก็จะมากับบุ้งจีนะครับ บุ้งจีก็ สภาพสวยๆเลยนะครับ สวยงามนะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับท่านใดสนใจนะครับ เอาไปใช้ในไร่ในสวนในฟาร์มนะครับ นะครับ สวยงามนะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจนะครับ หาไปใช้งานนะครับเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ทุกอย่างนะครับเป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะฮะ รถของเราก็อยู่ที่อำเภอตากฟ้านะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับ นะครับสภาพสมบูรณ์ใช้งานได้ทุกอย่างนะครับ สวยๆเลยนะครับ อย่างสมบูรณ์หมดนะฮะ รถคันนี้จะเป็นสี่เกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับถ้ารวม slow ด้วยก็จะเป็น อ่า slow ก็มีเยอะอยู่สิบหกเกียร์เดินหน้าสิบหกเกียร์ถอยหลังนะครับ อ่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์สามสูบนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับเอาเลย ครับตัวนี้น่าใช้นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจหาไปใช้ในฟาร์มนะครับ ในฟาร์มนะครับสำหรับตักขี้วัวตักขี้ควายออกจากเล้านะครับ หรือว่าใช้ในสวนนะครับตัดหญ้าได้นะครับ ครับ ใส่ตัดหญ้าได้นะครับใช้ในสวนนะครับ นี่นะครับ ระบบผลิตใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับสมบูรณ์นะครับอันนี้เราไม่เร่งเครื่องนะครับอันนี้เดินเครื่องรอบเบาสุดนะครับ ครับ บุ้งจีนี่ก็ยกได้ประมาณน่าจะประมาณสองเมตรกว่าๆนะครับประมาณสองเมตร ห้าสิบถึงสองเมตรหกสิบอะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ปากบุ้งจีก็สวยนะครับปากบุ้งจีสวยนะฮะ แข็งแรงครับไม่มีหักไม่มีดามนะครับ สินค้าเราจะเป็นสินค้าที่ เก่าญี่ปุ่นแท้นะครับยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ คันนี้คันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันบาทนะครับ ตัวรถกับบุ้งจีนะครับ ท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ ใครสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ วันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ